สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่ในรถถังที่ชื่อว่า Keiler นะครับผมนะ จ่านนี้ปะเดี๋ยวดูที
Kyla.
Keiler Keiler
Kyla.
Keiler อ่ะกวนว่า Killer แล้วกันผมอ่านว่า Killer แล้วกันนะด้วยการแบบ Keiler อ่ะ Keiler แล้วกันจะพยายามอ่านแล้วกันนะก็ Keiler เนี่ย ที่อยากเอามาพูดถึงสักหน่อยเพราะว่า ทุกครั้งที่รถถังคันนี้มันเป็นรถถังอะไรนะ รถถังในกิจกรรมห้องทดลองนักแปรธาตุนะครับผมนะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่คนน่าจะรู้ว่ามันเป็นกิจกรรมผลาญทรัพยากรนะเพื่อเอามาแลกของนะเนี่ยเอามาแลกรถถังเอามาแลกกองมาแลกอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็วันนี้จะมาพูดถึงหน่อยเพราะว่าไหนๆก็มันเป็นรถที่แบบได้จากกิจกรรมแบบฟรีๆเลยนะเพียงแค่คุณต้องดองของมาแลกนะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะถ้าเล่นกันมาอย่างยาวนานก็ได้รู้ว่ามันจะมีกิจนี้อยู่เรื่อยๆนะแบบมาแลกนะก็ แน่นอนว่าหลังจากผมลงคลิปนี้แล้วกิจนี้ก็น่าจะจบไปแล้วเช่นกันนะแต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนแลกมาแล้วเช่นกันเพราะว่านี่มันหลายวันแล้วไงก็ถ้าไม่ได้เพิ่งเล่นก็น่าจะแลกกันมาหมดแล้วก็ ที่อยากจะพูดถึงหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถกิจกรรมที่แบบว่าหลายคนน่าจะกดขายทิ้งไปเพราะแม่งเป็นรถฟ้านะ <laughs> 3,750 ทองนะก็ แล้วว่าจะพูดถึงสักหน่อยนะสำหรับ Keiler นะ ว่ามันมีดีมีเสียยังไงเพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจว่าคุณควรจะขายมันหรือไม่ รถฟ้านี่ก็คือรถที่ขายเป็นทองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครแบบ เพิ่งมาดูนะเดี๋ยว อันนี้ก็ถ้ามันเป็นรถแบบบัญชีรถทองเราขายไม่ได้นะแต่สองอันนี้จะดีกว่ารถสายวิจัยตรงที่ว่ามันได้ตังค์เยอะปกติไงได้ตังค์เหมือนกันอันนี้ได้ตังค์บัตรขายเป็นเงินได้ตังค์ขายรถได้เป็นทองอะไรอย่างเงี้ยต่างกันตรงนี้ประมาณนี้ ที่เราจะมาพูดถึงกันหน่อยแล้วกันเรื่อง stat นะก็ให้ดูคร่าวนะ ประมาณนี้ ไม่ที่ผมไม่ได้มาพูดถึงนี้ผมพูดตรงนี้ ไม่ใช่อันนี้นี่ ว้าว ผมจะเอาในเมื่อรถถังหนักเยอรมันระดับ8มันมีตัวเปรียบเทียบอยู่ก็เลยเอามาเปรียบเทียบสัก4คันเลยแล้วกันนะ มี Keiler ลูวี่นะ Tiger 2และ E75TS นะอันนี้ผมขออ่านแบบภาษาปากถนัดแล้วกันนะเพราะว่า พวกเยอรมันนี่มันอ่านแบบแปลกๆงั้นเลยนะอ่านบางทีไม่ติดปากนะอันไหนติดได้ก็จะติดแล้วกันนะ ผมก็จะเอามาเทียบหน่อยแล้วกันนะว่าไอ้รถคันนี้มันมีอะไรนะเมื่อเทียบกับพี่น้องของเขาแล้วอ่ะมันมีความน่าสนใจยังไง ความน่าสนใจของพี่น้อง damage เฉลี่ยต่อนาทีนะ damage per minute นะ DPM นะก็2016 นะในขณะที่อื่น2054 2282 และ2008 นะเห็นไหมก็2208เห็นไหมก็จะดูว่าอุ้ย damage รวมมันแบบน้อยกว่าคันอื่นอยู่นิดหน่อยนะ แต่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาดูเจาะเกราะกันหน่อยนะเจาะเกราะก็เทียบกับ Tiger 2แล้วเท่ากันนะแต่ว่า เทียบกับไอรถลูวี่แล้วมันคันนี้มากกว่านะคันนี้แต่ว่าก็มากกว่า E75 TS นะเห็นไหมเจาะเกราะมากกว่านิดหน่อยนะผมไม่แน่ใจว่าเลขนี้มันแบบเป๊ะๆกับในเกมหรือเปล่านะเดี๋ยวดูหน่อยดิ ดูเรื่อง damage เฉลี่ย ต้องใส่เจาะ อ๋อก็ต่างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรถือว่า ใช้เทียบแบบเทียบกับคันอื่นละกันแล้วกันมันน่าจะต่างกันไม่มากนะก็มาดู เจาะเกราะอาจจะดูต่างกันไม่เยอะมากนะอันนี้อาจจะดูมากหน่อยมาเทียบกับ damage เฉลี่ยนะด้วยความที่เป็นปืน caliber 10.5 นะก็คือ105มิลลิเมตรนะ เท่ากันนะแต่ว่า damage เฉลี่ยคันนี้มากกว่าคันอื่นอยู่40นะ damage เฉลี่ยคันนี้อยู่ที่350นะในขณะที่อื่น310เท่ากันหมดเลย จุดนี้ก็มีความน่าสนใจนะว้าวนะ เนี่ยมันที่มันต่างกันมันมีผลอยู่อย่างนึงคือเวลาเรายิง trade กันแบบนัดต่อนัดอ่ะ มันจะแบบว่าก็แน่นอนอ่ะ damage เฉลี่ยใครเยอะกว่ามันก็ต้องคุ้มกว่าแบบส่วนมากก็ถังหนักระดับ8อ่ะมันจะแบบ damage จะประมาณนี้อยู่แล้วคือแบบมันเนี่ยด้วยความปืน105 damage มันจะประมาณนี้แหละมากกว่านิดน้อยกว่านิดหน่อยก็มีผลในการยิง trade ไง อันนี้ก็แต่ว่าคันอื่นก็จะดีกว่าเรื่องการ reload ได้ไหมเพราะว่าไอ้ Keiler เนี่ยมัน reload 10.42 วิไงก็ คือแบบ10.2 10.42 วิอ่ะยิงได้1นัดในขณะที่คันอื่น9วิ8วิ8.42อะไรเงี้ยคืออันนี้ก็พูดแบบเฉลี่ยไง8.5 8.42นะมันอาจจะช้ากว่าอื่นหน่อยแต่ว่า damage เฉลี่ยก็ดีกว่าอย่างงี้ อ่ะมาเทียบกับ Keiler มาเทียบเรื่องความเร็วกระสุนนะ shell velocity น่าจะหมายถึงความเร็วกระสุนป่ะก็เห็นไหมเทียบกันแล้ว เนี่ยจะเท่ากับ E75 TS นะ950แล้วก็ Luvi กับ Tiger 2 1,100 กับ 1,150 นะเห็นไหมก็ ถ้าเทียบกันแล้วก็2คันนี้ก็เร็วกว่านะเนี่ย ช้ากว่าในสายวิจัยด้วยสำหรับคันนี้นะแต่ก็ ผมไม่ได้ว่าต่างขนาดแต่เอาว่าเทียบกันแล้วก็ต่างนะเอามาดูอย่างอื่นกันดีกว่า ถ้าเทียบกับพี่น้องเขาแล้วก็ถือว่าเล็งนานนะถือว่าเล็งนานอยู่นะ เล็งนานกว่านิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่ามีผล อันนี้น่าจะเป็นถึงหันไอการหันตัวไอเขาเรียกการหันนะการหันแบบตัวถังอะซ้ายขวาอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่พูดถึงเยอะกันที่ผมอยากพูดถึงเยอะพูดถึงไหนคือเรื่องนี้มุมกด -8 -8 ซับโลเว่ Tiger 2 -7 แล้วก็ E75 TS -10 เมื่อเทียบกับพี่น้องของเขาแล้วก็ถือว่าเรียกว่าอยู่ในมาตรฐานแล้วกันนะอาจจะน้อยกว่าเจ้า E75 TS นะแต่มันก็มีผลว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ เราก็จะมาดูเรื่องเกาะซะหน่อยนะเกาะนี่ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักที่ผมว่าเอามาพูดถึงหน่อยแล้วกันนะสำหรับข้อดีข้อเสียของคันนี้ ว่าทำไมคันนี้มันมีความน่าสนใจนะเมื่อเทียบกับพี่น้องของเขานะ คุณอาจจะเห็นแล้วนะว่าเจ้า E7 E75TS ลุยและไทเกอร์2นะจุดอ่อนมันจะคล้ายๆกันเลยนะข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง ที่จะให้ดูคือแบบ เกราะป้องกันโดยรวมทุกคันอ่ะมันจะเหมือนกันหมดเลยที่แบบเรายิงข้างล่างได้ไงสายวิจัยจะดูยิงแบบส้มๆเนี่ยก็อาจจะยิงยากกว่าคันอื่นนิดนึงแต่ มันก็จะจุดอ่อนเหมือนกันนะด้วยความที่เราทุกคันด้วยความที่เรากดลูกทองยิงแล้วอันนี้คือเทียบกับ tier 9แต่ tier 8ก็ยังเรากดลูกทองยิงอ่ะคุณอันนี้คือจะให้ดูสีว่า เอ้ยจุดอ่อนอ่ะมันแต่ละคันมันจะประมาณนี้เว้ยแล้วทำไม Keiler ถึงน่าสนใจ ก็มาดูที่เกราะป้อมปืนกันคุณเห็นไหมว่าเกราะป้อมปืนมันแบบว่า เห็นไหม พอเทียบกันแล้วเห็นไหมมันบอกว่า มันมีจุดให้ยิงถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วแบบว่าผมมองว่ามันยิงยากกว่าคันอื่นไงมันแข็งไงนะอย่างจุดจะเป็นตรงขอบป้อมนะตรงนี้ มีสิว E75TS นี่คือนี้นะ คือ E75TS อ่ะเราเห็นใช่ว่าเขามีมงกุฎเยอะกว่าคันอื่น ในพี่น้องของเขาในของเยอรมันนะแต่ว่าเกาะตรงเนี้ยถ้าโดนลูกทองยิงคือก็คือนั่นแหละก็คือยิงเข้าได้แหละ อาจจะไม่ได้เข้า 100% ป่ะถ้าจำไม่ผิด น่าจะ ก็เข้าแหละผมว่ามันเข้าอ่ะมันยิงเข้าอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบว่ามันก็จุดอ่อนจุดแข็งมันชัดเจนนะแบบถ้าเทียบคันอื่นได้ไหมแบบนี่นะ คันนี้ก็จุดอ่อนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวของลูวี่เนี่ยจะหนักหน่อยเพราะว่าจุดอ่อนเนี่ยมันจะเยอะนิดนึงไงเหมือนจะเนี่ยมันอาจจะยิงยากนิดแต่ตรงเนี้ย มันอาจจะแบบว่ามันอาจจะบอกไม่ได้ยิงง่ายเท่าไหร่นะแต่อย่าลืมว่าเวลาหันน่ะ เวลาหันป้อมปืนน่ะตรงเนี้ยจะยิงง่ายขึ้นเว้ยเนี่ยดังนั้นถ้าสมมติไอ้ใครเนี้ยมันไม่ได้หันหน้าตรงหันข้างไม่ได้เดียวมันจะยิงง่ายเว้ยตรงเนี้ย ไทเกอร์ใช่ไหมไทเกอร์นี่ก็อาจจะยิงหัวง่ายหน่อยมีโอกาสเด้งแต่ก็เข้าแต่ก็คือจุดอ่อนไงแล้วก็สิวบนหัวอะไรเงี้ย ส่วน Keiler นี่ผมว่ามันคล้ายๆกันแต่ที่ผมรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าเนี่ยไหมมันยิงยากอยู่ไหมเนี่ยจุดที่เหลืองๆเนี่ยยิงง่ายเนี่ยไหมมันก็ข้างอยู่ใกล้ตรงปืนด้วยซึ่งปืนมันมีกรอบครอบๆนี่อยู่ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่นะทำให้แบบยิงได้ยากนะสำหรับเจ้า Keiler นะ เห็นไหม ผมว่าเรื่องเกราะนี่ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างผมมองว่าน่าสนใจอยู่นะเกราะมันค่อนข้างหนาอยู่ประมาณนึงสำหรับ Keiler นะเดี๋ยวดูสีเอาก็ได้นะว่า อะไรนะมีโอกาสยิงเข้าแค่ไหนแค่ไหนอะไรเงี้ยเนี่ยมีบอกหมดเลยไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แบบรถถังกลางหนักอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากรถถังหนักเราจะชนกับรถถังหนักเลยใช่ไหมดังนั้นการที่แบบรถถังมีจุดแข็งจุดอ่อนที่แบบว่า บอกว่าอะไรนะชัดเจนเกินไปบางทีก็ไม่ดีไงเนี่ยไอเนี่ยชัดไปไหมไอนี่ก็ชัดไปนะ ไอนี่อาจจะชัดน้อยหน่อยแต่ก็ยังเห็นชัดใช่ไหมส่วนอันนี้ก็ มันเห็นไหมว่ามันแบบมันดูยิงยากกว่าเพื่อนเพราะว่าตรงแบบเนี่ยมันยิงตรงนี้ใช่ไหม มันเหมือนจะเนี่ยมันอยู่มันก็มีจุดอ่อนที่ยิงแต่ว่าถ้าเทียบคันอื่นมันก็ยิงยากกว่าคันอื่นไงแล้วมันก็อยู่ใกล้ตรงปืนด้วยไงซึ่งหมายว่าเราสามารถส่ายปืนเพื่อให้มันเด้งได้ไงก็มันค่อนข้างแบบแข็งอยู่ประมาณนึงเลยนะอันนี้คือแบบให้ดูไงแล้วก็มีเขาเรียกเกาะข้างเสริมที่แบบเหมือนเอาไว้กันลูก HE หรือลูกระเบิดแรงสูงไว้นะก็ แน่นอนว่าการที่มันมีถือว่าเป็นข้อดีเช่นกันเนี่ยสองคันนี้มีไง E75D ก็มีส่วนของคันนี้ไม่มี ซึ่งก็ไม่ได้มีผลมากนะแต่ก็มีผลแล้วกันนะบอกว่าการที่มันมีอ่ะถือว่าเป็นข้อดีเช่นกันนะก็ เทียบกันแล้วเกาะค่อนข้างใช้ได้เลยนะอันนี้คือบอกว่าเอามาเทียบนะจากบิสแองก้านะคือที่เอาให้ดูคือแบบโอ้ยมัน เมื่อเทียบกับคันกูเผลอลบ <laughs> เอาโประมาณนี้แล้วกันก็คือพอเทียบแล้วมันจะประมาณนี้แล้วกันนะ เราเข้าไปตรงนี้ย้อนหลังมาแล้วกันมา อันนี้คือจะให้ดูว่าเวลาเล่นจริงมันก็เหมือนคันอื่นอ่ะ อันนี้คือแบบ basic รถถังเยอรมันหนังเยอรมันนะเอ้ยผมขอสารภาพได้ไหมแล้วระหว่างคลิปนี้ก็ดูย้อนหลังเริ่มอ่ะผมเพิ่งรู้ว่าการ double click ทำให้ตรงนี้หายได้ ผมจำได้ว่าตอนผมแบบทำคลิปแล้วก็เอาย้อนหลังมาพูดอ่ะ ผมไม่รู้มันทำยังไงถึงเอาอันนี้ออกได้อ่ะเพิ่งรู้เนี่ย แต่เสียดายนะผมอยากให้ไฮไลท์เนี่ยมันถอยหลังได้หน่อยเนี่ยมันกดถอยหลังไม่ได้อ่ะ ใครรู้ว่ามันทำได้ยังไงก็บอกนะถ้ามันมีวิธีอ่ะบอกได้นะเพราะผมอยากให้กดไฮไลท์ถอยหลังได้อ่ะย้อนหลังอ่ะ ผมไม่รู้มันถอยหลังไงหรือมันถอยหลังไม่ได้ก็บอกด้วยแล้วกันนะคนคนนี้ก็อันนี้จะให้รู้ว่า นะ เวลาจริงเราก็เล่นกันแบบนี้แหละไม่มีอะไรมากเราก็ทำปกติอ่ะครับปกติเราก็แหลมหน้าหน่อยแล้วหนักเราก็เอาไปล้ำหน้าอยู่แล้ว นี่ก็ใส่หนึ่งเผื่อเขายิงหัวเราแต่เขายิงตัวถังเรานะเมื่อกี้ แล้วใช้ลูก HE ยิงก็เลยไม่เข้าไง เดี๋ยวดูอย่างนี้ดีนะ เห็นไหมตรงนี้ แบบเนี่ย ในการที่เรามีจุดอ่อนข้างล่างมันก็มีข้อดีข้อเสียไว้เนี่ยแบบมันทำให้ตัวแบบว่าโลกไงอยากยิงข้างล่างมากไง ไม่แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหรอกคือจะให้ดูแบบเวลาเล่นจริงเราก็เล่นกันมาเนี่ยเราถังหนักแล้วก็ เนี่ยเราก็จะเอาตัวเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยแบบ พยายามเอาหินเนี่ยบังอ่ะแบบว่าถ้าบอกว่าจะโดนอะไรยิงอ่ะจากตรงนู้นใช่ไหมเราก็พยายามแบบเอาไอ หินนี่หน่อยมาบังตัวถังแล้วก็โชว์แค่หัวไง อันนี้มีศพด้วยก็จะง่ายหน่อย ก็แหนมเขาก็แบบเออยิงไงวะแม่งเนี่ยมันก็จะเหลือแค่หัวไงซึ่งหัวเรามันก็แข็งไง เนี่ยถ้าเจอระดับ เดียวกันก็จะสบายหน่อยถ้าเจอแบบสูงกว่าก็วัดดวงเอา อันนี้ ไม่ชัวร์กดลูกทองไปลูกทองมีไว้เบิงให้ใช้ เห็นไหมไม่รู้เขายิงอะไรนะแต่ว่านะ โอ้จริงๆอยากย้อนมาเลยเอาแปลว่าแบบอย่างเวลาเล่นอะไรเราจะอยู่กันเราจะพยายามแบบหาอะไรมาปิดจุดอ่อนข้างล่างแล้วเราเล่นอ่ะ คือถ้ามีก็เล่นอ่ะและจริงๆอ่ะที่อยากจะให้เปิดดูที่แบบอ่ะเวลาเล่นจริงเราก็เล่นกันประมาณนี้แหละเอามาค้ำๆหน่อยแล้วก็ยิงอะไรเงี้ย และคุณเห็นไหมพอมันเป็นรถถังที่มันกด-8อ่ะ มันก็ แบบรถถังหนักผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะ-8แล้วซึ่ง-8มันก็ดีแหละเนี่ยมันทำให้เราเล่นเนินแบบเนินในแบบเนี้ยนะมันก็ต้องมีมุมกดประมาณนึงอ่ะถ้าเป็น-7อ่ะผมว่ามันจะมีปัญหาเว้ย นี่ยิงมาเขาไม่รู้สึกแล้วหัวเราแข็งเห็นไหมเห็นไหมมันเหมือน มันจุดอ่อนมันก็มีแต่บอกว่า ด้วยการที่ปืนเราอย่างที่ผมบอกอ่ะตรงปากกระบอกปืนเรามันมีไอ้ครอบใหญ่ๆอยู่อ่ะแบบเราสามารถนี่ไงหันนี่หน่อยมันเด้งได้เลยไหมมัน เอาเรื่องเลยไหมมันก็เด้งได้ส่วนนี้ยิงเด้ง อันนี้ออก ให้ดูประมาณนี้ เฮ้ยไม่เด้งว่ะว้าว จะบอกให้นะว่าผมอัดพูดนี้หลายรอบนะ ในรอบก่อนแม่งเด้งเนี่ยกูไม่รู้เด้งเพราะอะไรอ่ะ ไม่เด้งกันอันนี้ให้ดูอีกรอบแล้วกันคือแบบ เวลาเล่นจริงก็จะเล่นประมาณนี้คือผมจะกดบูททุกรอบเลยเห็นไหมเมื่อกี้รอบที่แล้วไม่ได้พูดนะ เฮ้ยเฮียทำกูตกใจกูว่าทำไมคลิปไม่ฟังนึกว่าค้าง เอาเวลาผมเล่นผมจะกดบูทเลยนะ บูทดิ บูทเลยบูทเลยแหม่ตัวชั้นแอดีงงไงวะเนี่ย <laughs> เนี่ย เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าพอมันเป็นถังหนักเยอรมันเนี่ยมันก็แบบ มันจะต้องบูทหน่อยนะถ้าไม่บูทนี่คือแบบจะวิ่งเติมเพื่อนไม่ทันนะเพราะว่าขวาจะวิ่งไปตัวใหญ่นะตัวอ้วนนะ ตัวใหญ่ก็จะแบบนี้นะ อันนี้คือไม่ได้จะให้ดูอะไรเยอะก็จะให้ดูแบบว่าเอ้ย ประมาณนี้เวลาเล่นจริงก็จะประมาณนี้ไงเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจนะเราก็จะเอา gameplay ทั่วไปมาอย่างเงี้ยแหละเพราะเวลาเล่นเราจะ ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอันนี้ก็เวลาเล่นห่างกันเยอรมันเราก็ทำประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหมเวลาเล่นก็แบบ พยายามจะ หามุมแบบว่า เข้ากับตัวแบบว่าเข้ากับก้อนหินหรือเข้ากับสิ่งกีดขวางแบบว่าที่บอกว่ามัน ปิดพยายามแบบลดจุดอ่อนตรงตัวถังเราให้ได้มากที่สุดอ่ะแล้วก็เนี่ยพยายามเอียงนิดนึงแล้วก็ยิงใส่เขาเนี่ยซึ่งอันนี้เขายิงไม่โดนนะ แต่ว่าก็อันนี้คือมันเป็นเทคนิคทั่วไปก็คือจะให้ดูเยอะเวลาเล่นจริงเราก็เล่นประมาณนี้แหละ แต่ให้ดูแบบ ก็คือแบบว่าเราจะพูดถึงคันนี้ก็ต้องมี gameplay นะ replay gameplay ให้ดูหน่อยว่าเล่นประมาณไหน นี่ผมเห็นเจ้าสกูด้านะผมก็จะวิ่งเข้าไปหานะ เห็นไหมแบบเนี่ยถ้าตัวใหญ่มันจะอืดๆนิดนึงเวลาขึ้นเนิน จะให้ดู และด้วยความตัวใหญ่กดลงไปยิง เนี่ยมันจะต้องเล่นท่ายากนิดนึงไงเพราะว่าด้วยการที่แบบมุมกดมัน-8เนี่ยไม่ใช่-10อ่ะแล้วด้วยความตัวใหญ่อ่ะมันก็อาจจะเราอาจจะต้องโผล่ตัวเยอะนิดนึงนะซึ่ง ถ้าฝั่งเขาเล็งรออยู่แล้วเราก็จะโดนยิงก่อนฟรีๆเลยเพราะว่าเนี่ยอันนี้ก็คือตัวใหญ่ไงด้วยความตัวใหญ่ไง อันนี้คือจะให้ดูแบบไม่มีอะไรหรอกก็เกมนี้ก็ ให้ดูว่าเกมจริงแล้วก็เล่นประมาณนี้ยิง ยิงเนี่ย damage เฉลี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็โดนยิงเพราะว่าตัวใหญ่ไง ตัวเนี่ย เด้งหน่อยหน่อยอ่ะก็ยังพอเด้งได้ไง แล้วก็ยิง อันนี้ก็จะให้ดูว่าเนี่ยเราเห็นนะไอ้ยายมีค่าเขาเล่นอยู่นะแต่นี่ยังไม่หัดดู ข้ามไปนี่ไม่มีอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวคือผมเห็นศัตรูล่าสุดอยู่งั้นเนี่ยผมก็พยายามทำมุมอยู่อย่างนี้เว้ย คุณเห็นไหม ผมทำมุมอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยผมพยายามแบบหาสิ่งกำบังอะไรมาพยายามปิดจุดอ่อนให้ผมแบบ ให้ลดจุดที่ถูกยิงลดจุดอ่อนตัวเองให้ได้มากที่สุดไงแล้วก็เล่นอย่างนี้ก็ส่วนมากก็เล่นกันประมาณนี้แหละอันนี้ให้ดูเฉยๆนะ ว่าเล่นอย่างนี้นะ ผมก็ ตอนแรกผมก็อาจจะยิงสุ่มไป แล้วแม่งก็ขึ้นมาพอดีไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะจำ damage ไม่ได้เอ้ยแต่เมื่อกี้ขึ้นสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้นสัญลักษณ์แสดงว่าโดนแสดงว่าโดนโอเคแสดงว่าโดนแหละ เมื่อกี้ขึ้นสัญลักษณ์ skill นะแสดงว่าโดนอันนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนเราเขาไปตาย แล้วเราก็ boost เลย แล้วก็ยิงอันนี้คือจะให้ดูว่าความเร็วเวลาเล่นยิงก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมเล่นในโหมดปกตินะเพื่อความแบบอะไรนะ เพื่อความแบบ ปกตินะมันจะประมาณนี้ เล่นจริงก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมันก็จะบล็อกกระสุนได้หน่อยแล้วรถมันหนานะ อันนี้คือถ้าเจอสถานการณ์ปกติก็จะประมาณนี้นะให้ดูประมาณนี้ อันนี้ผมพูดถึงหน่อยแล้วกันนะ เนื่องจากโหมดคืนชีพยังไม่หายไปนะ เพื่อใครอยากรู้ไงความสามารถของ skill Keiler คือแกล้งตายนะหรือว่าแปลงเป็นศพบอกว่ารับกระสุนได้เม็ดนึงนะอันนี้เผื่อใครอยากรู้ก็ เนี่ย มันเป็นศพนะอันนี้พูดเฉยๆนะเผื่อใครบอกว่าเผื่อใครแบบเอาไปประกอบ การตัดสินใจว่าในโหมดคืนชีพมันเป็น skill อะไรครับอะไรเงี้ย เผื่อมันเป็น skill หมุนอะไรเงี้ยแต่ละคันมันจะมี skill ไม่เหมือนกันไงอันนี้เป็น skill ศพไงซึ่ง skill ศพส่วนมากก็ถังหนักหลายคันจะเป็น skill ศพไงแต่มันก็จะมีบางคันที่ไม่ใช่ศพนะเช่นคันนี้ ก็จะเป็น skill พายุไอปีศาจฝุ่นนะทำให้รถถังเราหมุนติ้วอ่ะอันเนี้ยแต่ละคันไม่เหมือนกันอันนี้รู้ไว้ก่อนก็ได้เผื่อใคร เอามาประกอบการตัดสินใจนะ ก็ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ สรุปเลยกันแล้วก็ ข้อดีข้อเสียหลักของคันนี้ก็คือข้อดีก็คือผมว่า ก็ปืนอ่ะเป็นที่อะไรแบบน่าสนใจเดี๋ยวปืนค่อนข้างแรงเลยนะ ค่อนข้างแรงนะส่วนมากปืน105มันจะแบบ310ใช่ไหม ไอ้นี่มันจะแรงหน่อย350ก็คือแรงก็ที่ถ้าเทียบกับ105คันอื่นก็ถือว่าแรงอะนะ ถือว่าแรง มันอาจจะดู ไม่มากนะแต่ผมมองว่ามันก็มีผลในเรื่องการแบบว่าอะไรนะแบบยิงแลกกันอะแบบยิงแลกกันมันไม่ได้แบบมีทุกจังหวะที่เราจะยิงแลกกันแบบ นัดต่อนัดอ่ะก็คือส่วนใหญ่คือเรายิงกันแล้วก็จ้องหน้าอยู่งั้นนัดหนึ่งอ่ะนานอ่ะก็คือยังไงก็คือเราจะเทรดคุ้มกว่าถ้าเจอพวกปืนที่แบบว่า105เหมือนกันอ่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะเหมือนกันนะผมถ้าเทียบกับคันอื่นในสายในรถถังหนักเยอรมันแล้วผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันใช้ได้ดีเลยประมาณหนึ่งเลยหนาเลยบอกว่าผมว่าสู้กันแบบ9ก็ถือว่าสู้ได้ดีเลยเหมือนกันนะถ้าที่เล่นมานะก็คือ รับมือรับตีนได้เยอะอยู่นะถ้าบอกว่าไม่ <laughs> ถ้าไม่ห้าวไปนะก็ต้องโผล่บ้างหลบบ้างอะไรก็แบบว่าเนี่ยก็ถ้าเทียบกันแล้วเกาะป้อมมันค่อนข้างหนากว่าคันอื่นไงแบบมันยิง ถ้าเทียบกับเยอรมันแล้วนะแต่ประเทศอื่นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้คือที่เราเทียบกับเคสเยอรมันนะบอกว่าเยอรมันมันจะประมาณนี้แหละมันแบบคล้ายๆกันจุดอ่อนคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วหัวมันแข็งอยู่อ่ะก็ คือจะเล่นบอกว่าอะไรนะปิดตัวถังแบบทำมุมยิงใส่กันมันก็จะแบบโอ้ แข็งเลยอ่ะถือว่าแข็งเลยเป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ ประมาณนี้แหละจุดอ่อนจุดแข็งมันจะประมาณนี้แหละปืนก็แรงนะถ้าเทียบกับ105คันอื่นแล้วก็เกาะนะ มาข้อเสียเลยข้อเสียหลักๆของเจ้า Keiler นะก็แน่นอนว่ามันตัวใหญ่ตัวอ้วนนะ ยกอะไรไม่เป็นเยอรมันนะ รถถังเยอรมันมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะแบบว่ารถถังในเยอรมันแม่งตัวใหญ่นะอย่างนั้นก็คือ เราเห็นกันชัดอยู่แล้วว่าพอมันตัวใหญ่อ่ะมันจะถูกยิงได้หลากหลายทางก็คือถ้าเราเล่น map ในเมืองก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาไงแต่ถ้าเล่น map ที่มีที่โล่งอ่ะเยอะๆอ่ะรถยิ่งใหญ่ยิ่งถูกยิงง่ายอันนี้คือจุดอ่อนชัดเจนอย่างนึงอย่างที่สองเลยคือความคล่องตัว แน่นอนว่าถ้าเทียบกับรถถังหนักประเทศอื่นแล้วมันก็จะแอบช้าหน่อยเพราะด้วยความตัวใหญ่มันตัวหนักแน่นอนมันก็จะแบบ speed ออกตัวมันจะกว่า speed ต้นมันจะช้าแน่นอนที่ยิ่งเจอเนินมันจะช้าเว้ย ดังนั้นการใช้ยุทธปัจจัย item การเล่นเครื่องยนต์นั้นก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ประมาณนี้ ก็ ว่ามันก็ไม่ใช่รถที่แย่อยู่แล้วอ่ะก็ มันเป็นรถที่ดีอ่ะเก็บไว้เล่นได้อ่ะเก็บไว้เล่นได้อ่ะมันเป็นรถถังหนักอะว่าทั่วไปนี่แหละอาจจะดูดีกว่าทั่วไปตรงที่ว่าผมรู้สึกว่าการป้องกันมันค่อนข้างดีนะคือแบบใช้แท้งได้ดีอ่ะใช้แท้งได้ดีเลย บอกว่าจุดอ่อนมันมีน้อยอยู่อ่ะ แบบจุดยิงมันยากอยู่ประมาณนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้นะแต่แค่แบบว่าเราถ้าเราไม่ได้ยืนนิ่งให้เขายิงอ่ะแบบมันก็ยิงยากไงแต่เรามันก็ยิงยากคนอื่นนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงยุทธปัจจัยกันสักหน่อยหรือ item อื่นๆยุทธภัณฑ์กระสุนอุปกรณ์นะ ก็ อันนี้แล้วแต่คนใส่แต่ถ้าเป็นผมจะใส่อย่างนี้ ยุทธภัณฑ์ใส่ช็อกโกแลต2อัน แล้วก็เชื้อเพลิงรุ่นปรับปรุง1อัน อันนี้แล้วแต่คนนะจะใส่ ยังไงเอาแล้วแต่ถนัด ผมจะเอาที่เล่นถนัดแล้วกันนะส่วนกระสุนประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์ถ้าผมใส่อย่างนี้นะ ถ้ามี9ช่องอย่างนี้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 เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็วเครื่องยนต์ แล้วก็ ผมว่าใส่ปืนปรับสูงนะจะช่วยตรงนี้ได้ทำให้ปืน บอกว่าแม่นขึ้นเพราะผมมองว่าการที่ตอนนี้มันยัง เนี่ย 0.37 อ่ะ ผมมองว่ารถถังหนักอ่ะมัน บอกว่าถ้า อะไรการกระสุนที่100 เมตรไม่เกิน 0.3 อ่ะผมมองว่า ใช้ได้แบบเสถียรประมาณนึงเลย แต่ถ้ามากกว่ามันจะแบบว่ามันจะมีโอกาสแกว่งไงงั้นถ้าใส่เนี้ยจะช่วยได้เยอะทำให้ปืนยิงตรงเป้ามากกว่าเดิมนะ โอกาส ยิงแล้วเบี้ยวไปไหนไม่รู้มันน้อยลง อันนี้ก็กล่องคู่มือนะซ่อมเร็วขึ้นแล้วก็อันนี้ก็ใช้ความเร็วที่ปัจจัยได้บ่อยขึ้นก็คือไอ้ cooldown skill กดใช้เร็วขึ้นไง อันนี้แล้วแต่คนใช้นะหรือจะใช้นี้ก็ได้นะทำให้แบบว่า item อะไรนะเนี่ยระยะเวลา 20 วิเป็น อะไรคือใช้ได้นานขึ้นใช้ item ได้นานขึ้นแต่ cooldown เท่าเดิมอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่คนใช้นะแต่ผมใช้นี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Keiler นะครับผมนะก็ รถถังที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเดียว อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะแน่นอนผมอ่านหลาย take แล้วอาจจะพูดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเหมือนกันนะ ก็ เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวที่เอาไว้เผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของคนดูแล้วกันนะครับว่า จะเก็บไว้ไหมหรือจะขายทิ้ง อันนี้มันแล้วแต่คุณแล้วกันนะ แล้วแต่ถนัดแล้วกัน ถ้าถามผม ผมขาย อันนี้พูดตรงๆ ผมอาจจะพูดมาเหมือนเอามาอวยคันนี้ แต่จริงๆผมก็ขาย ใช่ก็ถ้าหลังจากคลิปนี้ลงก็อาจจะขายก็ได้นะ เพราะว่า ผม ต้องพูดตรงๆว่า ผมมีรถให้เล่นเยอะไง คือหลายคนก็อาจจะเป็นแบบผมก็ได้ที่แบบเอ้ยผมมีรถเล่นเยอะก็มีรถเยอะแต่ว่าเวลาเล่นจริงเล่นไม่กี่คันเนี้ยผมก็เหมือนผมมีรถหลายคันแต่จริงผมก็อาจจะวนเล่นอยู่กับแค่ไม่กี่คัน ซึ่งคันนี้อาจจะไม่ได้แต่งไงเพราะมัน อย่างหนึ่งเลยมันช้าไงก็แบบว่ามันแล้วแต่คนอ่ะคนถนัดอ่ะ ถ้าคนถนัดก็เล่นแบบนี้ได้ ถ้าไม่ถนัดก็เล่นคันอื่นอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเป็นอย่างที่ผมบอกมันเป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นที่ไว้ประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะเก็บไว้เล่นไหมเก็บไว้เล่นก็เล่นได้รถมันไม่ได้แย่อยู่แล้ว มันแค่อาจจะดูช้าเฉยเพราะว่าตัวใหญ่ไงแต่ว่าถ้าใช้ดีๆอ่ะมันเป็นรถที่ดีรถที่ดีแน่นอนรถที่ดี ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปที่ผมไม่ได้ทำมาในรอบ <laughs> นานเลยทีเดียวนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาเรื่อยๆเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ได้ใช่ เป็นชื่อคลิปรีวิวแล้วกันนะแต่อาจจะเป็นคลิปพูดถึงของรถแต่ละคันแล้วก็พูดประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่ได้มี gameplay อะไรให้ดูเยอะเพราะว่า ก็ให้ดูคร่าวๆว่าเล่นประมาณเล่นเกมจริงมันจะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละมันจะแบบ ก็ประมาณนี้รถถังหนักอะนะ ก็อาจจะพูดถึงรายละเอียดเยอะหน่อยนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปหน้าผมว่าผมจะทำคันนี้แล้วกันนะผมว่าคันนี้ก็มีเรื่องที่น่าพูดถึงเหมือนกันนะอาจจะน่าพูดถึงว่าคันนี้ก็ได้นะแต่แน่นอนคันนี้อาจจะดูแบบก็รถถังหนัก ถ้าเทียบกันก็รถถังหนักเยอรมันทั่วไปอ่ะก็อย่างมันก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยไงความต่างกันนิดหน่อยก็มีผลนะอันนี้ก็พูดอย่างที่ผมบอกผมพูดไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจไงเผื่อคุณจะ เอ้ยเผื่อเล่นแล้วมาดูแล้วเอ้ยชอบว่ะกูเล่นแล้วถูกใจอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ผมว่าคันนี้มันไม่ดีว่ะผมขายทิ้งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ ก็จบแล้วแล้วกันนะคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ฝาก กดติดตามด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่าเอ้ยเกี่ยวกับความเห็นของรถคันนี้ก็ได้หรือความเห็นอย่างอื่นก็ได้หรือจะเอ้ยพี่ลองรีวิวคันอื่นอะไรเงี้ยได้จริงๆผมจะไม่อย่างที่ผมบอกผมจะไม่ใช้คลิปชื่อรีวิวแล้วกันนะแต่ว่าก็เรียกว่ารีวิวได้แล้วมั้งก็ผมอาจจะมีคันที่เอาไว้มาพูดถึงหน่อยแล้วกันเนาะคันเนี่ยว่า นอกกระแสบ้างหรือคันที่อยู่ในกระแสมาพูดถึงหน่อยแล้วกันนะแบบเอ้ย คันนี้มันดียังไงเสียยังไงแต่ว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้คลิปค่อนข้างนานแล้ว <laughs> จริงๆว่าจะทำให้มันไม่เกิน20 นาทีนะพูดไหลไปหน่อยนะก็ ใครชอบก็เหมือนเดิมนะ เจอกัน คลิปหน้าผมวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ผมนะ ไปแล้ว ไว้เจอกัน